วันนี้เราจะมาทำ กระเป๋าก้นโค้งนะคะ ก้นมนก้นโค้งเพื่อที่จะติดกับกางเกงเนาะเราก็เอากระดาษแข็งๆนะคะ มาทำบล็อกกระเป๋าเท่าที่เราต้องการแล้วเราก็วางกับผ้า ที่เราจะใช้นะคะ วางขีดชอล์กไว้แล้วเราก็ขีดไอ้ตัด เจียนให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ พอเราเจียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเดินด้ายห่างตรงมุมโค้งนะคะหนึ่งเส้น เดินด้ายห่างไว้เพื่อที่เราจะ กระตุกในการทำมนๆนะคะ สองข้างทำให้เหมือนกัน เพื่อนบอกทำให้เหมือนกันมันก็จะ ทำได้ยังไง มันต้องทำให้เหมือนกันนะคะ สองข้าง พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาบล็อกกระเป๋ามาวาง หาอะไรหนักๆนะคะ มาทับไว้ ทับที่กระดาษนะคะ อะไรก็ได้เหล็กทับหรือเตารีดหรืออะไรก็ได้นะ ที่เรามีค้อนคืนอะไรก็ได้ วางไว้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงด้ายมาหนึ่งเส้นนะคะ ดึงมาหนึ่งเส้นเพื่อที่เราจะลูดผ้า ให้ย่นเข้า แล้วก็ลัดมาที่มุมนะคะ แบบนี้ ให้ผ้าเนี่ยชนมุมเต็มที่เลยนะ ชนสุดๆ ชนกระดาษนั่นแหละ สุดๆเลยนะ แล้วก็รัดมุมแบบนี้เลยนะคะ ดึงสองฝั่ง ดึงเส้นเดียวนะคะ ถ้าดึงสองเส้นมันไม่รูด เสร็จแล้วเราก็จะไปรีดนะคะ รีดพับตามนี้เลย เราอาจจะไม่ได้รีดให้ดูนะคะ เพราะว่าเตารีดมันมืด แต่บอกวิธีนะคะ รีด พอรีดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เรียบๆแบบนี้เลย ถ้าเราจะแปะกาวเราก็ดึงบล็อกออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาแป้งเปียก แปะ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 รอบๆไว้นะ เพราะว่าเวลาเราจะเย็บมันจะได้ง่าย ไม่ต้องเปิดไปเปิดมา จับวางปุ๊บได้เลยนะ เนี่ย แบบนี้เลยนะคะ ความสูงความต่ำแล้วแต่เราชอบเลยนะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาวางกับตัวกางเกงแบบนี้ ตัวกางเกงก่อนที่เราจะวาง เราก็ต้องใช้หมอนนะคะ หมอนรองรีดของเราที่เราทำ เราแนะนำวิธีการทำไปแล้วในคลิป ให้เพื่อนๆไปหาดูนะคะ วิธีทำหมอนรองรีด วางเสร็จแล้ว แปะเสร็จแล้วเราก็กัดกระดาษนะคะ เอ้ย กัดเข็มหมุดไว้ให้แบบนี้เพื่อที่เราจะเย็บ เราทำข้างหนึ่งก่อนนะคะ ทำข้างหนึ่งก่อน เพราะว่าเราจะทำทีเดียวสองข้างมันจะ ลำบาก ทำให้ได้ข้างหนึ่งก่อนแล้วเราก็ขยับมาอีกข้างหนึ่งแบบนี้ เอาหมอนยัดใส่ลงไป ยัดใส่เพื่ออะไร ยัดใส่เพื่อให้มันเด้งขึ้นมาเหมือนกับว่ามีก้นคนเนี่ย ใส่ ใส่แล้วเหมือนเราใส่แล้วกางเกงสำเร็จอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็วัดนะคะ วัดความสูงจากเอวลงมา มันลงมาที่ประมาณปลายเกล็ดนิดนึงอะนะ วัดจากข้างนึงอะที่เราทำเสร็จแล้วก่อน ได้เท่าไหร่ตัวนี้ก็ได้สามนิ้วกว่านะคะ แล้วก็มาติ๊กติ๊กไว้ เสร็จแล้วก็เอากระเป๋าอีกใบหนึ่งมาวาง เอากระเป๋าอีกใบหนึ่งมาวางนะคะ พอวางกระเป๋าได้แล้วเราจะต้องใช้ปากกระเป๋าเนี่ยมาพับให้เป็นกึ่งกลางนะคะ เพื่อที่มันจะทำให้มันตรงเกล็ดนะคะ ปากกระเป๋าจะได้ไม่เบี้ยวนะ เพราะว่าเวลาเราสร้างกางเกงเนี่ย เราจะต้องหาจุดกระเป๋าก่อน เราค่อยหาเกล็ดหลังนะ เวลาเราสร้างกางเกงอ่ะ ไม่ใช่แบ่งครึ่งได้เลยนะ จะต้องหาปากกระเป๋าก่อน แล้วค่อยแบ่งจากปากกระเป๋าแล้วก็เป็นแบบตั้งฉากเกล็ดขึ้นนะเนาะ ถ้าคนทำเป็นอ่ะ แล้วเราก็จะกัดเข็มหมุดไว้ ในกรณีที่เรามีหมอนรองรีดวางข้างล่างเนี่ย เวลาเรากัดเข็มหมุดนะคะ เข็มหมุดมันจะไปชนไอ้หมอนรองรีดเนี่ย มันก็จะไม่ไปติดผ้าด้านล่างอ่ะ ผ้าตัวกางเกงด้านล่างให้เรารำคาญนะคะ มันจะติดง่าย แต่ถ้าเราไม่มีเนี่ย เราก็พยายามที่แบบไม่รู้จุดไง มันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาแบบว่าก้นคนอ่ะเนาะ มันจะต้องเด้งขึ้นอ่ะ พอเสร็จแล้วเราก็วัดนะคะ จากกึ่งกลาง ตะเข็บกึ่งกลาง เป้าหลังอ่ะ ว่าความกว้างเท่ากันไหมนะคะ แล้วก็ก้นเท่ากันไหม ก้นกระเป๋ากับไอ้ช่วงสะโพกของคนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเอียงๆแบบนี้แหละนะ มันจะห่างกันนะ มันจะไม่ตรงกันนะคะ ถ้าหากว่าใครไปตั้งตรงนี่กระเป๋าเบี้ยวเลยนะ เนี่ยพอได้แบบนี้แล้วเราก็ไปเย็บนะคะ ภาพมันอาจจะมืดหน่อยนะ เพราะว่าไฟมันไม่พอ แล้วมันผ้าเป็นสีดำ เนี่ยเห็นไหมคะ เข็มหมุดมันก็จะไม่ติด แต่เราก็เย็บเลยเวลาเราเย็บนะคะ เราก็ใช้กระดาษหรือว่าอะไรที่มันแข็งๆมาลองนะคะ มาลองเย็บ เย็บตีนผีริมเล็ก เหมือนเราเดินคิ้วริมเล็กปกตินะคะ ตัวนี้ตัวกางเกงเป็นผ้ายืด ลูกค้าให้มาปะกระเป๋า เราก็เลยใช้ผ้าสีดำธรรมดาปะลงไปนะคะ เพราะว่าไม่มีผ้ายืดเหมือนของลูกค้าเนาะ แล้วก็สีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือเราต้องแจ้งลูกค้าไปก่อนนะว่าสีผ้าสีดำเนี่ย ถึงจะดำมันก็ไม่ดำเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นผ้าคนละม้วน คนละไม้ คนละอย่างเนี่ย ถึงแม้จะเป็นผ้าเหมือนกัน แต่เขาย้อมคนละครั้งอ่ะ มันก็จะสีไม่เหมือนกันนะ จะเอาผ้ามันรวมกันไม่ได้นะคะ บางท่านจะแบบว่าอันเนี้ยผ้าสีดำเหมือนกันเบอร์เดียวกัน ซื้อมาแล้วเอามาใส่กันนะบางทีมันไม่ได้นะ การย้อมสีแต่ละรุ่นแต่ละครั้งของผ้าเนี่ยแต่ละม้วนเนี่ย สีจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาตัดเนี่ยถ้าเขาคิดว่าผ้าสีเหมือนกันเวลาตัดออกมาทำอะไรทำอะไรเงี้ย พอติดออกมาปะออกมาแล้วมันไม่เหมือนกันเนาะ เจอมาเยอะเลยนะ เวลาตัดงานออเดอร์ใหญ่ๆตามโรงงาน ตรงส่วนที่โค้งของมุมกระเป๋าตรงส่วนที่มนนะคะ เราก็จะปักเข็มก่อนนะคะ ปักเข็มลงไปก่อนก่อนที่เราจะหมุนผ้า เพราะว่าถ้าเรายกเข็มเนี่ยมันจะเบี้ยวทันทีเลยนะ ต้องปักไว้แล้วเราก็หมุนผ้านะคะ กระดาษเนี่ยเราใส่แล้วเราก็ยังต้องผลักกระดาษช่วยนะคะ ไม่งั้นตีนผีมันจะถีบ เย็บปกตินั่นแหละ ถ้าหากว่า เป็นผ้ายืดแล้วจักกระโดดแล้วก็ไปดูวิธีนะคะ ที่คลิป การปรับ เข็ม ไม่ให้กระโดดเวลาเย็บผ้ายืดอะไรนี่แหละนะ พี่นาทำคลิปไว้แล้วนะคะ ทำสองข้างให้เหมือนกันนะ จริงๆพี่นาถนัดขวานะ แต่มุมกล้องมันจะเป็นแบบนี้นะ จะหมุนจากทางขวามาซ้าย ทำไมงั้นวนไม่ถูกนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ถนัด เอาที่เราเย็บถนัดนั่นแหละ ในมุมกล้องมันอาจจะเป็นแบบว่าทำไม ทำไมพี่นาเย็บแบบนี้ เออ มันก็เย็บปกตินี่แหละ เวลาจักอยู่หน้าเราเนี่ย มันก็เย็บปกตินี่แหละ เพื่อนๆต้องไปดูตอน ที่ว่าเรานั่งหน้าจักอะ ว่ามันหันไปทางไหนหมุนไปทางไหนแล้วเราถนัดยังไงนะคะ ไม่ต้องไป หมุนแบบตามพี่นาในคลิป ก็คือหมุนตามที่เราสะดวกนะคะ เอาที่เราถนัดเลยแค่ดูวิธีเฉย เพราะว่าในมุมกล้องกับการตั้งกล้องบางทีเราไม่รู้หรอกว่าภาพออกมามันเป็นยังไงนะคะ ทำเสร็จแล้วถึงรู้ เพื่อนถามมาเยอะเลยว่าพี่นามีจักรด้านซ้ายด้วยเหรอ ไม่ใช่จักรด้านซ้ายจักรปกตินี่แหละค่ะ ต้องให้มีจักรอะ ต้องให้มีจักรแล้วเรานั่งอยู่ นั่งที่จักรอะเราถึงจะรู้นะคะว่ามันหันยังไงนะ อธิบายก็ไม่ถูกอะ แต่ก็เย็บปกติริมเล็กปกตินั่นแหละ คิ้วปกติ ย้ำตรงๆลงมาขึ้นมาเลยนะคะ ตรงปากกระเป๋าย้ำเยอะหน่อยเผื่อเขาใส่มือถือใส่อะไรแล้วมันจะขาดนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ นี่เห็นไหมคะใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะกระเป๋าหลังสองข้าง การคำนวณเราก็คำนวณดูวิธีการใช้ของเรานี่แหละ